สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำห่อหมกปลานิลกันอีกรอบนะคะ มื้อเย็นวันนี้นึกอยากทานค่ะ แต่เดินหาใบตองทั่วตลาดไม่มีเลยค่ะ ไม่เป็นไรที่บ้านมีฟอยล์เราใช้ฟอยล์ห่อแทนค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้ดูในคอมเมนต์แรกนะคะ เริ่มด้วยการโขลกข้าวเบือ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำให้นิ่มแล้วเอานำมาโขลกนะคะ มีบางคนถามว่าใช้แป้งข้าวเหนียวแทนได้ไหม แม่บ้านก็คิดว่าได้นะคะ แต่เนื้อสัมผัสข้าวเบือน่าจะดีกว่า พอโขลกข้าวเบือเสร็จก็ตามด้วยกระเทียมและหอมแดงเลยค่ะ หอมแดงกระเทียมเราโขลกแค่พอแตกนะคะ พอเสร็จก็ตักใส่ชามผสมไว้รอเลยค่ะ วันนี้เราทำแบบเร็วๆค่ะ เพราะหิวแล้ว หลังจากนั้นก็โขลกพริกค่ะ พริกสดตามใจนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะเลยค่ะ โขลกแค่พอแตก หรือถ้าใครชอบละเอียดก็โขลกต่อได้เลยค่ะ เสร็จก็ตักใส่ชามผสมค่ะ ตัดตะไคร้ลงครกตามด้วยข่า โขลกแค่พอแตกค่ะ เพราะวันนี้เราจะทำแบบรวดเร็ว พอเสร็จก็ตักใส่ในชามผสมนะคะ ปลานิลทางร้านหั่นให้ชิ้นใหญ่หน่อยแล้วก็มาแล่ให้เป็นชิ้นพอดีทานนะคะ ที่ไม่ทำหมกหม้อเพราะเนื้อปลาเละ ห่อด้วยใบตองหรือฟอยล์ เนื้อปลาแน่นน่าทานกว่าค่ะ ห่อหมกแบบพื้นบ้านอีสานขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลาร้าค่ะ วันนี้เราปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าต้มสุก น้ำปลา ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกให้ทั่วนะคะ ให้เครื่องปรุงซึมเข้าสู่เนื้อปลาค่ะ ใส่ใบแมงลัก ผักขยง ใบมะกรูดฉีก คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ การคลุกผักลงไปพร้อมกับเนื้อปลา ให้รสชาติอร่อยกลิ่นหอมมากขึ้น มากกว่าการที่วางข้างบนเฉยๆนะคะ พอเสร็จก็ตักใส่ฟอยล์ห่อเลยค่ะ การห่ออลูมิเนียมฟอยล์เราจะใช้ด้านใดก็ได้ ต้องดูก่อนค่ะ ถ้าเป็นแบบนอนสติ๊ก เราก็ใช้ด้านที่มีสารเคลือบไว้ด้านในนะคะ ห่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็นำไปใส่ซึ้งนึ่ง วันนี้เราใช้วิธีการนึ่งนะคะ นึ่งจนสุกจะมีกลิ่นหอมโชยมานะคะ เสร็จแล้วก็ใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ